เจ้าแม่ตะเคียนทอง สุรีทอง
เขาบอกแม่หนาวแม่หนาวอ่ะเขาก็อยากให้คุดขึ้นมา ก็หลายคนนะ
หลายงวดติดเลยนะเขาว่า
แต่ว่าเขารวมกำลังพลมาจะ ไปตี กะลาเวียงจันทน์เนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ พี่อ๋อลูกอีสานวันนี้ เราพา เอฟ ซี ทุกท่าน มาค้นประวัติ ของแม่ตะเคียน บึงสี่มุม ซึ่งน่าจะอยู่ตำบลสี่มุมใช่ไหมนี่
สี
สี่มุม ประวัติมีมานะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแล้วตอนที่เราจะเล่าประวัตินะ ไปดู แม่ตะเคียนยาว ยาวมาก ยาวเท่าไหร่นี่
ไม่แน่ใจ
ยี่สิบเมตรได้ไหมนี่ นี่มีมานานยังนี่ครับนี่
ไปใต้ตรงนู้นจะเห็นชัด
มีมานานยังนี่
นานเลย
เป็นมายังไงครับถึงได้ อยู่อยู่ในบ่ออยู่ในบึงนี่บ่แม่ตะเคียน
ใช่ใช่ นี่ ไม่ซื้อดีทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง สุรีทอง นะตอนนี้เราก็อู้มีเลขเนี่ย ไม่ต้องขอแล้วเนาะ โอ้แล้วมีเลขแล้วครับ
นั่นอันอันนั้นห้าเก้าหนึ่งอันนี้ห้าเก้าศูนย์
อันนี้ โอ้ยเดี๋ยวมีห้าเก้าศูนย์อยู่ครับอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวเลขที่น่าจะเป็นชาวบ้านที่ได้โชคได้ลาภมาจุดนะครับ
อืม
เป็นมายังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย ได้ยินข่าวว่าไปเข้าฝันบ่
ใช่
ไปเข้าฝัน แล้วก่อนที่เขาขุดขุดบึงนี่นานนี่อย่างนี้ขุดบึงบึงนี่
โอ้ ตั้งแต่ยังไม่เกิดมาฉันอะ
นี่ แล้วแม่ตะเคียนนี่อยู่ในบึงนี่ พร้อมก็ขุดบึงบ่
อาจจะอยู่มาก่อนนั้น
น่าจะมีคนถูกโชคคนได้โชคได้ลาภบ่อยเนี่ยถึงมาขอบ่อยนี่
ใช่
เนาะ
ตอนนั้นมาชุดยังไม่หลาย
อืม ศาลเจ้าแม่พายตะเคียนทองเจ้าแม่สุน เออเดี๋ยวพาไปดูบึงกัน
แต่ก่อนเขาเรียก สะสี่เหลี่ยม
สะสี่เหลี่ยม โอ้สี่เหลี่ยม เขาขุดแม่ขึ้นมาจากนี้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ เขาก็เลย สะสี่สะ มันเพี้ยนอะ
ถ้าสี่
สีมุม
อืม
สี่มุมสีมุม
สี่มุมอะไรวะนี่นะ
อืม
อืม
สีมุมสี่มุม
เออ โอ้ โอ้ย เดี๋ยว ยาวกว่าวัดนนคามินี่
มันสองท่อนไง
สองท่อนแต่ต้นเดียว ต้นเดียว แต่หักครึ่ง
อืม
โอ้ยผงมาเลย โอ้เป็นพวงมาเลย
อืม
นะครับ โอ้ยาวกว่าวัดตรงขามอีก สองท่อน
นานแล้ว
โอ้นานมากไม่โอ้สี่สิบห้าสิบปีแล้วนี่
เกิน
เกินเลยนี่
ช่องอันนั้นก็มาถ่ายนะ
ช่องอันไหน
ไอ อะไรวะ หมอเอ หมอไฟหรืออะไรอะ
อืม
ช่วงนั้นก็มาถ่าย
แต่เรามีเลขให้ เอฟ ซี เลยครับเราไม่ต้องจุดนี่เลยนี่ แล้วก็เลขตรงก็เลขที่วัดเมื่อสักครู่เลย โอ้ ประวัติก็ความเป็นมาก็มาคือขุดบ่อ ขุดบึง ขุดบึงนี่ขึ้นมา ก่อนที่จะขุดบึงนี่ไปเข้าฝัน ชาวบ้าน ใช่ไหมนาย
ใช่
ไปเข้าฝันชาวบ้าน ว่าแม่น่ะอยู่แม่ตะเคียนทองเนี่ยอยู่ในนี่
ใช่
แม่สุสุรีทองนี่นะ
ใช่
อยู่ในนี่ก็อยากขึ้นมาใช่ไหมตามประวัติ
ตอนแรกตอนแรกยังไม่รู้ชื่อ
ยังไม่รู้ชื่อแล้วก็ทรง
เออเขาก็ส่ง ที่นี่ เขา เขาบอกแม่หนาวแม่หนาวอ่ะเขาก็อยากให้ขุดขึ้นมา พอเขาขุดขึ้นมาปุ๊บ เขาก็มันก็มีร่างทรงคนที่ว่าเขาเข้าได้อ่ะ
อืม
เขาก็เลยมาเข้าปุ๊บเขาบอกชื่อชื่อแม่สุรีทอง
อืม
ชื่อแม่ตะเคียนทองเนี่ย
แล้วก็ขึ้นมานี่เขาถูกเจ็ดงวดติด จำได้ไหม
ก็หลายคนนะเพราะ
หลายงวดติดเลยนะครับว่า
แต่ว่า ผมน่ะยังไม่เกิด
อืม
ผมน่ะยังไม่เกิด มีแต่
ตอนนี้นายอายุเท่าไหร่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสามเข้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสามอืมตั้งแต่ยังไม่เกิดก็เอาง่ายคือยี่สิบกว่าปีที่แล้วผ่านมานี่ถูกตลอด
ประมาณนั้น
โอ้ยอยากเห็นชาวบ้านแต่วันนี้เรามาแบบ ร้อนมากนะชาวบ้านอยู่ในบ้านโอ้
ร้อนๆเลย
น่าจะมีคนเฒ่าอยู่ไหมความ เอ่อ ความเป็นไปมาของแม่ตะเคียนนี้สักสักคนนะเนาะ นี่ก็เป็นลูกหลานนะ น้องบอยนี่ก็เป็นลูกหลาน ตำบลสี่มุมเนี่ยเนาะ ตำบลเดียวนี่แหละครับลูกหลานแล้วก็รู้ประวัติแล้วก็พาเรามา สืบตำนานของแม่ตะเคียนอีกที่หนึ่งครับ แล้วก็มาพร้อมเลขที่มีชาวบ้านมาจุดไว้ใหม่ๆเลยครับควันยังไม่หายเลยอ่ะ ควันยังไม่หายเลย แต่ว่านี่ นี่ครับบึงสี่มุม บึงสี่มุมความหมาย ก็น่าจะเป็นแปลงไอเปลี่ยน เปลี่ยนจากสี่เหลี่ยมสี่มุมมาใช่ไหมนาย
ใช่
นะครับก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นสี่มุมเพี้ยนเขาเรียกว่าเรียกเพี้ยนมาเรื่อยๆอีสานเก่าเก่าแก่ขนาดไหนคิดดูศาลเก่าพังแล้วพังยิ่งนี่ครับ
อืมก็เลิกศาลเก่าอันนี้แหละ
อืม
เริ่มมาสร้างศาลใหม่ศาลใหม่
อืมนี่ครับ
เออ นี่ เออนี่แหละ
นี่ศาลเก่าศาลแก่ นี่ก็คือศาลใหม่ มาพร้อมตัวเลขที่เขาบรรจุเอาไว้อุ่นๆอยู่เลยครับนี่ มาเราเอานี้แล้วเนาะเราไม่ต้องไปขอเองก็ได้
อืม
มาดูเลขที่ ชาวบ้านมาจุดเอาไว้เนี่ยครับ อันนี้มาจุดไม่ติดนี่มารอเราจุดป่ะเหรอจุดที่ไหน อืม
รอจนไม่ติด
อืมเนาะลองจุดดูอีกทีดิว่า โอ้มีกุมารทองเลย
เขามีคนมาเปลี่ยนเรื่อย เปลี่ยนชุดให้เรื่อย
เป็นเป็นชุดเรื่อยนี่
อืม
เลขที่เรา
อันนี้แสดงว่าชุดใหม่เด่น
ห้าเก้าศูนย์นะเดี๋ยวลองจุดไอทียังไม่ติดนี่ให้ดูเลย เดี๋ยวดูว่าเลขตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ชุดไม่เยี่ยมเลยเนี่ย ชุดไม่เยี่ยมเลย อ่ะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราพา เอฟ ซี ทุกท่านมาหาแนวทาง รัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี นะ เผื่อท่านใดชอบ ชอบก็ตามนะชอบก็จัดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อ มีเลขธูปอันหนึ่งที่ยังไม่ติดดีนะ ก็ลองให้ พื้นที่จุดที่ดู ไม่เนี่ยธูปอันนี้อาจจะรอเรามาเป็นผู้เปิดทางให้ เอฟ ซี ได้ก็ได้เนาะ อาจจะสามตัวตรงเด้อ เอฟ ซี เด้อ เมื่อกี้เราไปเจอที่วัด พระยืนเอ้ยพระอายุนับร้อยสี่ร้อยปีกรุงอยุธยา กรุงศรีอยุธยานะครับได้ เก้าห้าหนึ่งเนาะ นี่มาห้าเก้าศูนย์ มาเดี๋ยวรอรุ่นตัวนี้ต่อ มีอะไรเล่าให้ฟังอีกไหม
มีรู้รู้แค่นี้
รู้แค่นี้ นะใครผ่านไปผ่านมาก็มากราบขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียน พายตะเคียนทองเจ้าแม่สุนีทองที่บึง สี่มุมตำบลสี่มุมบ้าน
สีมุม
บ้านสีมุม นี่คือบ้านสีมุม บ้านสีมุม
ตำบลสีมุมอำเภอเมือง
อ่า บ้านสีมุม
ใช่
อำเภอสีมุม
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองดิตำบลสีมุม
ใช่
นะ ประวัติคร่าวๆก็รู้จาก คนในพื้นที่แล้วนะ เรามาดูตัวเลขกันต่อ อุยแต่ยาวจริงนะ
มันจะ
ยาว
มันจะเกี่ยวข้องกับ จะเกี่ยวข้องกับบ้านพลกลัง
อืม
พลกลังนี่ก็คือ เมื่อสมัยย่าโมนะครับ พล เขารวมกำลังพลมาจะ ไปตี กะลาเวียงจันทน์เนี่ย
อืมมารวมตัวอยู่ที่นี่
จะอยู่ฟากทุ่งนู้น
คนกลาง
ทีนี้เขามาพัก เขามาพักแรมอยู่ก่อนมาหุงข้าวหุงน้ำกินเขาเรียกพลลัง
อืม
พลลังมา มารออยู่ อยู่ตรงตรงนู้น แต่ก่อนมันจะมีบึงใหญ่แล้วก็มีสะพานข้าม
อืม
เขาเรียกพลลังพลมา พลมารออยู่อ่ะพลลังรออยู่อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อะไรประมาณเนี้ย
ถ้าแปลตรงๆตัวก็คือกำลังพลที่นั่งเฝ้ารออยู่หุงข้าวหุงน้ำทะเบียงข้างหลัง
อ่าประมาณ อ่า ประมาณนั้น
อืม นั่งรอเข้าตี
ใช่ใช่
ก็เหมือนก็เป็นเป็นค่าย
อ่าประมาณนั้น
อ่าเป็นค่ายค่ายพลลัง ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพลกัง
ที่นี่มัน
เพี้ยน
เพี้ยนเป็นคนกลาง
อืม พลกัง
คนกลาง
ประวัติก็คือมาจากพลลัง
เนี่ยทาง ถ้าเกิดไปทางไปทางใต้เนี่ยเป็น ลาวเวียงจันทน์หมดนะ
อืมอืมอืม
บ้าน เขาเรียกบ้านลาวเนาะ
อืมบ้านเรา
บ้านสีมุนมันจะมีบ้าน จะมีบ้านไทยกับบ้านลาว
อืมพูดพูดอีสานเลยนั่น
อ่าพูด พูดลาวเวียงจันทน์เลยแหละ
พูดลาวเวียงจันทน์เลยอืม
มีสีมุมสีมุมใต้สีมุมเหนือ
อืม
สีมุมเหนือเนี่ยจะพูดโคราชสีมุมใต้เนี่ยจะพูด
ลาว
ลาวเวียงจันทน์
อืมฟังยาก
ก็ฟังได้
เนี่ย
ฟังได้เขาก็ อยู่กันมานานเขาก็ฟังได้
ฟังได้เนาะ
อืม
เอามาดูต่อประวัติคร่าวๆ ของบ้านสีมุม หืม
มันเหมือน ฉันนอนอยู่ก็คืนยังไงนะแบบ
อืม
แบบกระดานที่ว่านอนอ่ะ ฉันนอนชั้นชั้นบนเนาะชั้นบนบ้านไม้สองชั้นฉันก็นอนชั้นบน พอชั้นบนปุ๊บมันเหมือนกระดานนะมันกระเพื่อมยังไงไม่รู้ฉันก็รู้สึกตัวตื่น
อืม
นี่พอรู้สึกตัวตื่นปุ๊บ เสียงแต่ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย ตอนนี้น้ำได้เข้ามาถึง เขตหน้าวัดเขตหมู่บ้านเราแล้วขอให้ทุกคนเตรียมตัวเอาไว้รีบขนข้าวของขึ้นที่สูงให้เร็วที่สุด
อืม
เนี่ยไอปีนั่นอะจำได้ติดตาเลย
เหมือนเขามาเตือนเนาะ
แล้วตอนนอนน่ะ ใช่ว่าฉันจะได้นอนนะ มันจริงๆเลยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้แต่งเลยอันนี้สาบานต้นนา
อืม อืม
ต้นนาสารต้นนา แสงอาทิตย์ ต้นนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย มันจริงๆนะฉัน พอนอนปุ๊บมันเหมือนคนเดินอยู่บนกระดานอะกระดานไม้ชั้นสองอะมันเป็นกระดานไม้นะ
อืม เออ
เสียงมันคนมันเดินตุ้ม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 กึมกึมกึมอะ
เออ
แกเคยอยู่บนบ้านไม้สองชั้นไหม
เคย
เออ เลยเวลาคนเดินน่ะมันจะมีเสียงอ่ะ
อืมเสียงคนเดินนะรู้เลยเนาะ
เสียงคน เออเสียงคนเดินน่ะรู้อ่ะ
รู้เราเป็นเสียงคนแน่นอนไม่ใช่เสียงแมวเสียงอะไรเนาะ
เออ เออ มันจะเสียง ตุ่มตุ่มเอสเอสเอสเสียง
เหมือนคนเดินนี่แหละ
เออเหมือนคนเดินอ่ะ
แต่รู้อะไรเป็นเล็กน้อยเดิน
ไม่รู้ว่าใครเดิน
เนี่ย
แต่ว่าข้างบนน่ะมีอยู่สองคนสองคนก็คือฉันกับอาฉัน
อืม
นอนอยู่ในห้อง
เออ
มันจะมีห้องห้องอยู่ห้องหนึ่ง แล้วก็ นอกนั่นก็เป็น ห้อง กุมารที่ว่าเขาวางไว้ชั้นบนอะ
อืม
ห้องสี่เหลี่ยมน่ะแล้วก็มีห้องฉัน ห้องนอนอยู่มุมนึงอะ
อืมอืม
เออแล้วนอกนั้นก็ปล่อยโล่งอะ นั่นเลยก่อน
อืม ก็รู้เลย
อืม
ต้องเป็นกุมาร
ก็ไม่มีใครเดินนะใครจะไปเดิน
เนาะ <laughs> ก็นอนอยู่สองคนเนาะ
ก็ ก็นอนอยู่สองคนก็
เออ
คนนึงก็นอนอยู่ด้วยกัน
อืม นะประวัตินะแล้วความลี้ลับของน้องกุมารกุมารีแล้วก็กุมารนะที่ เราบางท่านอาจจะเคยประสบมาจากตัวเองนะครับเรื่องกุมารเนี่ย ตอนนี้ก็นั่ง ฟังจากน้องเนาะ กุมารมีจริงนะครับนะ อยู่ที่ใครจะเชื่อและศรัทธาหรือใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด็ดขาดครับ หกเก้าสาม สามแน่นอนนะเนี่ย อ่านะเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้พา เอฟ ซี ทุกท่านมา หาแนวทางให้กับ เอฟ ซี ใน รัฐบาลไทยวันนี้เดินทางมาที่ บ้าน สี่มุมตำบลสี่มุมอำเภอเมือง
สี
สี สี่มุมนี่คือ สีสีอืม หกเก้าสามแล้วก็ ห้าเก้าศูนย์ อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งนี้พบกัน มีเงินเที่ยวสงกรานต์ทุกคนสวัสดีครับ